บทที่681เจ้าไม่รู้งั้นหรือ หลงถูจ้องมองสวิชีอันด้วยความประหลาดใจเจ้าอยู่ห่างจากขั้นเหนือมนุษย์เพียงเส้นบางๆกั้นเหตุใดจึงไม่รู้ถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ของวิชากู่ ก็ข้ามันเป็นของเถื่อนไม่เหมือนพวกเจ้าสักหน่อยสวิชีอันไม่ตอบเขา เมื่อเห็นว่าเขาไม่พูดอะไรหลงถูจึงพูดต่อ สิ่งมีชีวิตใดที่ดูดซับพลังของเทพเจ้ากู่มันจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดอย่างเช่นอสูรกู่ที่อยู่ใกล้ๆกับจีเยียนเป็นต้น เพื่อที่จะได้ใช้พลังของเทพเจ้ากู่เผ่าพันธุ์กู่ต้องชดใช้อย่างมหาศาลแลกมาด้วยชีวิตคนหลายชีวิตเพื่อค้นหาวิธีใช้พลังของเทพเจ้ากู่นี่จึงเป็นที่มาของเคล็ดวิชาลับของเผ่าพันธุ์กู่และกู่เจ้าชะตา กู่เจ้าชะตาสามารถต้านทานพิษจากพลังของเทพเจ้ากู่ได้ทำให้พวกเราชาวเผ่าสามารถดูดซับพลังของเทพเจ้ากู่ได้โดยไม่ถูกปนเปื้อน กู่เจ้าชะตาเป็นเหมือนตัวกรองสินะสวิชีอันพยักหน้า ป่าจี้รับช่วงต่อ กู่เจ้าชะตาเองก็เป็นกู่เหตุใดตัวมันจึงดูดซับพลังของเทพเจ้ากู่ได้โดยไม่คลุ้มคลั่งเหมือนกับอสูรกู่ตัวอื่นงั้นหรือนั่นเป็นเพราะมันมีข้อจำกัดทางระยะอยู่ เมื่อมาถึงช่วงคอขวดมันจะเข้าสู่การหลับไหลและขจัดสิ่งปนเปื้อนจากพลังของเทพเจ้ากู่ออกไป กล่าวอีกในหนึ่งก็คือมันไม่เหมือนกับหนอนกู่และอสูรกู่ทั่วไปที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วผ่านการดูดซับพลังของเทพเจ้ากู่ แบบนี้ก็ยิ่งเสถียรมากขึ้นและช่วยหลีกเลี่ยงการกลายพันธุ์ได้แต่ก็ขัดขวางการเติบโตของตบะเช่นกันสวีชีอันนึกถึงเจ็ดยอดกู่ในร่างกายตัวมันก็ไม่อาจดูดซับพลังของเทพเจ้ากู่ได้เนื่องจากเหตุผลนี้เช่นกัน ในระหว่างการสนทนาพิสราคะในร่างกายของฉุนเยียนถูกหลวนอวิชล้างไปหมดสิ้นสติสัมปชัญญะหวนกลับคืนมาอีกครั้ง ดูเหมือนว่านางจะจำสิ่งที่เกิดขึ้นได้จึงไม่กล้ามองหน้าสวีชีอัน ผู้นำเผ่าทั้งหมดต่างแยกย้ายกันไปสวีชีอันตามหลงถูกลับไปที่เผ่าลี่กู่ข้ามผ่านที่ราบกว้างใหญ่จนมาถึงเชิงเขาป๋อ ตอนนี้ท้องฟ้าดำมืดแล้วด้านนอกที่พักของหัวหน้าเผ่ามีการตั้งกองไฟและหม้อขนาดใหญ่ลี่น่านั่งต้มเนื้ออยู่ข้างๆหม้อต้มใบใหญ่ล้อมรอบด้วยเด็กน้อยเผ่าลี่กู่อายุไม่เกิน10 ปี สวีชีอันเห็นน้องสาวซื่อบื้อของตนนั่งรอเนื้อต้มในหม้อด้วยดวงตาเป็นประกายกับเด็กๆเผ่าลี่กู่ ทั้งสีหน้าแววตาและการกลืนน้ำลายเหมือนกับเด็กในเผ่าลี่กู่ไม่มีผิด รู้สึกว่าหลิงอินปรับตัวเข้ากับเผ่าลี่กู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยแฮะสวีชีอันกวาดตาไปรอบๆพบว่ามีชาวเผ่าหนุ่มสาวอยู่มากมายเดาว่าพวกเขาน่าจะกลับมาจากการล่าสัตว์ ทุกครั้งที่พี่ชายของนางกลับมาลี่น่าชอบแบ่งเนื้อสัตว์ส่วนหนึ่งมาต้มให้เด็กๆในเผ่ากิน หลงถูกเล่าอย่างพึงพอใจรู้จักมีเมตตากับคนอื่นนางเป็นหัวหน้าเผ่าที่ดียิ่งกว่าพี่ชายของนางเสียอีกลี่น่าฉลาดมาตั้งแต่เด็กแล้วสวิชีอันไม่รู้ว่าจะตอบสนองอย่างไรดีจึงเงียบไปเฉยๆลี่น่าหนานจือกับไปจีล่ะ เขาเดินไปที่หม้อต้มก้มหน้าสูดดมแต่กลิ่นไม่ค่อยดีนัก เด็กๆรอบข้างรวมถึงสวีหลิงอินต่างทำหน้าระแวงสงสัยว่าเขาจะมาแย่งของกิน อยู่ในบ้าน ลี่น่าไม่แม้แต่จะเงยหน้ามองนางตั้งอกตั้งใจต้มเนื้อหยิบเครื่องเทศใส่ลงไปในหม้อเป็นครั้งคราว สวีชีอันและหลงถูเดินผ่านกลุ่มเด็กๆเข้าไปในจวนข้างในลานมีชายหนุ่มเปลือยท่อนบนกำลังร่ายรำดาบเหล็กท่าทางพลิ้วไหลดุจสายลม ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยมัดเนื้อเมื่อเหวี่ยงดาบออกไปกล้ามเนื้อที่แขนและแผ่นหลังก็ขยับตามดูสมชายชาตรีอย่างยิ่ง ท่านพ่อ เมื่อเห็นหลงถูและสวีชีอันเดินเข้ามาเขาก็หยุดกระบวนดาบและตะโกนทักทายด้วยความเคารพ หลงถูส่งเสียง อืม ก่อนจะแนะนำกับสวีชีอัน นี่คือลูกชายของข้าเองเป็นพี่ชายของลี่น่าชื่อโมซาง โมซางอายุไม่เกิน 25 ปีหน้าตาคล้ายคลึงกับลี่น่าจึงค่อนข้างหล่อเหลาเพียงแต่มีรอยแผลเป็นฝังลึกที่ทำลายใบหน้าซีกซ้ายไปดวงตาดุดันของเขาทำให้เขาดูเหมือนเป็นพวกเย่อหยิ่งไม่ฟังใคร คนจากที่ราบลุ่มภาคกลางของเงินสวี หลงถูแนะนำสวีชีอันสั้นๆโมซางได้ฟังเรื่องราววีรกรรมในวันนี้ของสวีชีอันมาจากเหล่าผู้อาวุโสแล้วจึงทำการคารวะโดยไม่มีทีท่าจ้าบจ้วง ไม่ต้องเกรงใจลี่น่าเป็นสหายของข้าเจ้าเป็นพี่ชายของนางย่อมเป็นคนกันเองทั้งนั้น สวีชีอันพยักหน้ายิ้มยิ้มในใจคิดว่าโมซางคนนี้ดูท่าทางปกติดีไม่เหมือนลี่น่าที่เหมือนเขียนคำว่าโง่ติดบนหน้าผาก โมซางโพล่งขึ้นมาทันที ของเงินสวีกับท่านพ่อใครแข็งแกร่งกว่ากันหรือข้าได้ยินมาว่าท่านผู้นำทั้งห้าท่านต่างพ่ายแพ้ให้กับเจ้าทั้งหมดเลย ท่านพ่อของข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าแน่ข้ารับประกันได้ ข้าขอถอนคำพูดเมื่อกี้ซาลี่กู่ไม่มีใครสติปัญญาถึงขั้นสักคนสวีชีอันเหลือบมองหลงถูที่มีสีหน้าไม่พอใจ และอยากจะลองท้าทายมุมปากของเขากระตุกเขาหาข้ออ้างขอตัวกลับก่อน ตามมาด้วยเสียงบทสนทนาของพ่อลูกดังไล่หลังเขามา ไม่มีกฎนี่นา ท่านพ่อท่านคิดอยากจะประลองกับของเงินสวีสักครั้งนี้เช่นนั้นก็ท้าประลองกันไปเลยสิจะมัวแต่กลัวไปใหญ่ เจ้าต้องฉลาดให้ได้สักครึ่งหนึ่งของลี่น่าเสียก่อนพ่อถึงจะยกตำแหน่งหัวหน้าเผ่าให้กับเจ้า สวิชีอันเดินตรงเข้าไปในยังเรือนในปลดกลอนห้องของมู่หนานจือได้อย่างง่ายดายและผลักประตูเดินเข้าไปภายในห้องที่เรียบง่ายและกว้างขวางมู่หนานจือสวมตู้โตสีม่วงอ่อนกางเกงผ้าไหมสีขาวในมือถือผ้าเช็ดหน้าซับท่อนแขนและลำคออย่างเบามือ เมื่อเห็นว่ามีคนบุกเข้ามาในห้องสีหน้าของนางก็เปลี่ยนไปในฉับพลันแต่เมื่อพบว่าเป็นสวีชีอันความกลัวของนางก็ลดลงไปใบหน้าของนางแดงระเรื่อหันหลังกลับแล้วเอ่ยอย่างกรุ่นโกรธ ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป สวีชีอันมองแผ่นหลังหยกขาวของนางพลางกลืนน้ำลายเอื้อกไม่ต่างจากสวีหลิงอินที่เห็นของกิน แอดเขาปิดประตูรออยู่หลายนาทีจนกระทั่งมีเสียงของมู่หนานจื้อลอยออกมา เข้ามาได้ สวีชีอันเข้ามาในห้องแล้วกวาดตามองรอบๆซอมซ่อจริงๆแม้แต่อ่างอาบน้ำก็ยังไม่มี มู่หนานจือพยักหน้าอย่างสงวนท่าทีแซงทำเป็นไม่กระดากอายแต่เพิ่มแรงบีบเค้นร่างไปจีขึ้นเป็นการตอบโต้อย่างลับๆเจ้าจิ้งจอกน้อยที่ควรจะเป็นผู้พิทักษ์ไม่ได้สนใจการเข้าออกของสวีชีอันสักเท่าไรทำให้นางสูญเสียความบริสุทธิ์ไป เมื่อครู่ข้าเจอปัญหาเข้าแล้ว สวีชีอันบอกเล่าเรื่องราวที่พบในจีเยเวียนให้นางฟังพลางถอนหายใจ ข้ารู้ทันวิธีการของสวีผิงแล้วเขามักจะซ่อนจุดประสงค์หนึ่งไว้ในจุดประสงค์หนึ่งเสมอหากแผนแรกไม่สำเร็จผลเขาก็จะทำตามแผนที่สองต่อทันทีไม่ปล่อยให้ตัวเองคว้าน้ำเหลว หากครั้งหน้าปะทะกันอีกข้าต้องระวังมากขึ้นเสียแล้ว มู่หนานจือไม่สนใจเรื่องรบราฆ่าฟันนางเป็นเพียงหญิงสาวไม่กล้าเข่นฆ่าแม้แต่ลูกไก่ตัวหนึ่งขอเพียงสวีชีอันไม่ได้รับอันตรายแค่นั้นก็พอแล้ว ต่อไปคงต้องขอให้เจ้าช่วยปลูกพวกหญ้าพิษผลพิษเพิ่มสักหน่อยไม่ต้องปลูกมากเอาแค่พอให้พวกตูกู่ได้หวานลิ้นก็พอ น่าเสียดายที่ข้าไม่ได้เป็นเบาหวานไม่งั้นก็คงได้ลงมือเองเขาเพิ่มมุกตลกต่อท้ายในใจ มู่หนานจือพยักหน้านับตั้งแต่ที่เข้าสู่ยุทธภพนางก็ได้ช่วยเหลือสวีชีอันปลูกพืชพิษเพื่อสนองงานอดิเรกแปลกประหลาดของเขาอยู่บ่อยๆสวีชีอันช่วยนำไปจีออกมาจากอ้อมกอดของนางและกล่าวด้วยความโกรธ มันก็แค่เด็กน้อยอย่าไปรังแกมันนักเลย ไปจีได้ยินของเงินสวีออกตัวปกป้องมันก็ดีใจอย่างยิ่งมันพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจนัก ร่างกายก็ไม่ได้สึกหรอสักหน่อยขนาดท่านพี่เยจีชาติที่แล้วอยู่ในภูเขาสือว่านยังหลับนอนกับของเงินสวีได้ทุกค่ำทุกคืน สวิชีอันกดหัวไปจีลงในอ่างน้ำด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ยามราตรีเผ่าลี่กู่จัดงานเลี้ยงในลานนอกจวนของหัวหน้าเผ่า หัวใจหลักคือการกินเนื้อกินเนื้อแล้วก็กินเนื้อ ลี่น่ากลับมาจากการเดินทางไปยังที่ราบลุ่มภาคกลางกลายเป็นจุดสนใจของชนเผ่านอกเหนือจากสวีชีอัน หลังจากกินเนื้อไปแล้ว3 รอบผู้อาวุโสท่านหนึ่งก็เอ่ยขึ้น ลี่น่าเล่าเรื่องการเดินทางที่น่าตื่นเต้นของเจ้าในที่ราบลุ่มภาคกลางให้ทุกคนฟังเร็วสิออกไปข้างนอกเพียงครั้งเดียวกลับมาก็เข้าสู่ขั้น4แล้วทุกคนอยากรู้กันจะตายอยู่แล้ว จำต้องกล่าวถึงเรื่องหนึ่งว่าที่เผ่าลี่กู่ไม่มีเหล้าเนื่องจากการต้มเหล้าต้องใช้ธัญพืชมหาศาลเผ่าลี่กู่ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้น บางครั้งจึงมีการแลกเปลี่ยนอาหารกับเหล้าจากเผ่าอื่นๆอีก6เผ่าเหล้าถือเป็นของฟุ่มเฟือย ดังนั้นในเผ่าลี่กู่หากไหลเหล้าอยู่ในมือของใครคนนั้นสามารถลุกหนีไปโดยไม่ต้องไว้หน้าใครก็ได้ ลี่น่าที่กำลังกินเนื้ออย่างมีความสุขนั้นเงยหน้าขึ้นอย่างตระหนก พี่ลี่น่าเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิ ลี่น่าได้ยินว่าที่ราบลุ่มภาคกลางอุดมสมบูรณ์นักเจ้าเคยไปเยือนมาแล้วครั้งหนึ่งกลายเป็นหญิงสาวน่าเกลียดไปเลย อีกทั้งตบะยังก้าวถึงขั้นสี่ด้วยประสบการณ์คงจะโชคโชนเลยสิท่า รีบรีบเล่าเร็วเข้าพวกเราชักจะรอไม่ไหวแล้วนะ ทั้งชายทั้งหญิงทั้งเด็กทั้งแก่ต่างส่งเสียงอึ้งอึงเซ็งแซ่ ถ้วยประสบการณ์โชคโชนกับผีนสินางเอาแต่กินกับนอนในบ้านข้าไปวันๆสวีชีอันเกือบจะปิดปากคำออกเสียง ลี่น่าลุกขึ้นยืนด้วยสีหน้าลำบากใจพลางพูดตะกุกตะกัก และเรื่องนี้เหรือตลอดทางที่ข้าไปเยือนที่ราบลุ่มภาคกลางย่อมเต็มไปด้วยสีสันอยู่แล้วข้าต่อสู้กับทหารที่ราบลุ่มภาคกลางด้วยปัญญาและความกล้าหาญไปตลอดทางพบกับความทุกข์ยากได้สร้างชื่อเสียงโด่งดังในยุทธภพจนในที่สุดข้าก็มาถึงเมืองหลวงและตั้งใจฝึกฝนวิชาที่นั่น และได้ฝึกบำเพ็ญตนมากมายได้ทำอะไรที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในประวัติศาสตร์พันปี โม่ซางพี่ชายของนางเอ่ยถามอย่างเช่น ลี่น่าถูกต้อนจนมุมนางกลอกตาหลุกหลิกแล้วพูดเสียงดังลั่นอย่างเช่นช่วยสวีหนิงเยี่ยนสังหารกัวกงสังหารจักรพรรดิไม่เชื่อพวกเจ้าก็ถามเขาดูสิ ทุกคนมองไปที่สวีชีอันเป็นตาเดียว สังหารกัวกงเกี่ยวอะไรกับเจ้าแต่เรื่องสังหารหยวนจิงเจ้าก็ลงมือจริงๆนั่นแหละสวีชีอันไม่คิดจะเผยความจริงแต่พยักหน้าเป็นการให้เกียรติ ทันใดนั้นลี่น่าก็ได้รับเสียงปรบมือโห่ร้องจากพวกชนเผ่าของตน ลี่น่ายืดอกเท้าสะเอวอย่างภาคภูมิใจ พี่ลี่น่าตอนที่พี่ไปที่ราบลุ่มภาคกลางพี่ได้ฉายาว่าอะไรหรือ เด็กน้อยคนหนึ่งถามเสียงดัง จะจอมยุทธหญิงนกนางแอ่นเหินใช่แล้วทุกคนในที่ราบลุ่มภาคกลางเรียกข้าว่าจอมยุทธหญิงนกนางแอ่นเหิน ลี่น่าเองตอบเสียงดังฟังชัดเช่นกัน หากจอมยุทธหญิงนกนางแอ่นเหินได้รู้ว่าตัวเองกลายเป็นเด็กผู้หญิงตัวดำจากซินเจียงตอนใต้ นางคงได้หิ้วดาบมาไล่ฆ่าเจ้าแน่สวิชีอันหน้ากระตุกเขาเห็นสวีหลิงอินปรบมือโห่ร้องให้กับจอมยุทธหญิงนกนางแอ่นเหินในกลุ่มเด็กๆดูเหมือนว่านางจะกลายเป็นเด็กในเผ่าพันธุ์กู่ไปเสียแล้ว งานเลี้ยงรอบกองไฟจบลงด้วยเสียงโห่ร้องและหัวเราะอย่างสนุกสนานสวีชีอันไม่ได้รับคำเยินยอเท่าที่ควรในใจก็คิดร้ายว่าคนเผ่าลี่กู่ช่างหยาบคายยิ่งนัก เขาพาสวีหลิงอินกลับไปที่ห้องนอน มู่หนานจือกลับไปยังบ้านแม่ยายเจดีพุทธะด้วยความโกรธขึ้นเนื่องจากความปากเปราะของไปจี เสี่ยวโต้ติงแปรงฟันอย่างระมัดระวังด้วยการบังคับขู่เข็นของเขานางล้างเท้าแล้วกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงอย่างสบายอารมณ์ พี่ใหญ่ข้าต้องอยู่ที่นี่อีกนานอีกนานหรือไม่ สวีหลิงอินนอนบนเตียงต้องมองเขาด้วยดวงตากลมโตแป๋วแหวว เจ้าคิดถึงท่านพ่อท่านแม่หรือไม่ สวีชีอันลูบศีรษะของนาง คิดถึงสิ สวีหลิงอินพยักหน้าแล้วพูดต่อแต่เวลาได้กินของอร่อยก็ไม่คิดถึงแล้ว เช่นนั้นเจ้าชอบที่นี่หรือไม่ ชอบที่นี่ได้กินเนื้อไม่หมดเลยสวีหลิงอินพูดเสียงดังพร้อมกับโบกมือทั้งสองข้างหลิงอินพร้อมท่องยุทธภพตั้งแต่เกิดคนอายุพอๆกับนางแค่คลาดสายตากับพ่อแม่เพียงชั่วครู่ก็ร้องให้แทบจะขาดใจอยู่แล้วสวีชีอันห่มผ้าให้กับนางแล้วกล่าวยิ้มยิ้ม นอนเถิด สวีหลิงอินตบพื้นที่ว่างข้างๆตัวด้วยท่อนแขนอ้วนกลมพี่ใหญ่ก็นอนด้วย ไม่นานก็มีเสียงครอกฟีดังขึ้นมา สวีชีอันช่วยห่มผ้าให้นางดับเทียนทั้งห้องตกอยู่ในความมืด เผาเทียนกู่ ในห้องที่มืดมิดมีเพียงแสงเทียนขนาดเท่าเม็ดถั่วแม่ย่าแห่งเทียนกู่นั่งเย็บเสื้อผ้าอยู่บนเตียง แสงเทียนวูบไหวแม่ย่าแห่งเทียนกู่เอ่ยด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนโดยไม่หันไปมอง มีชาอยู่บนโต๊ะเพิ่งต้มสุกดีเลย คนผู้หนึ่งปรากฏตัวข้างโต๊ะต้มชาโดยไร้ซุ้มเสียงหยิบกาน้ำชาขึ้นมาเทลงไปในถ้วยชาจิบชาพลางกล่าวไปด้วย แม่ย่าเจ็ดยอดกู่คืออะไรหรือขอรับ แม่ย่าแห่งเทียนกู่ตกอยู่ในความเงียบงันอยู่สักพักก่อนจะเอ่ยเนิบเนิบ เมื่อประมาณ 70-80 ปีก่อนพลังของเทพเจ้ากู่ได้ปะทุออกมารุนแรงกว่าวันนี้หลายเท่าข้าลงไปดูสถานการณ์ในจีเยียนขากลับก็เอาหนอนกู่ประหลาดตัวหนึ่งกลับมาด้วย มันอ่อนแอยิ่งนักทว่ามีวิชากู่ทั้ง7อยู่ในตัวตั้งแต่เกิดแต่พลังทั้ง7นั่นปั่นป่วนมากยากจะรักษาสมดุลได้มันสามารถระเบิดตัวตายได้ทุกเวลา เพื่อที่จะเลี้ยงดูมันข้าคิดหาวิธีวิธีหนึ่งนั่นก็คือใช้เทียนกู่เป็นพื้นฐานสำคัญในการแบกรับพลังทั้ง6ที่เหลือ7ยอดกู่ถือกำเนิดขึ้นเมื่อพลังของเทพเจ้ากู่ปะทุออกมาสวีชีอันขมวดคิ้ว เหตุใดมันถึงวิเศษนัก นอกจากเทพเจ้ากู่แล้วไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถใช้วิชากู่ทั้ง7ได้7ยอดกู่เป็นข้อยกเว้นเพียงหนึ่งเดียวแค่นี้ก็ชัดเจนพอแล้วว่ามันผิดปกติ แม่ย่าแห่งเทียนกู่สายหน้าพูดต่อ การระเบิดพลังของ7ยอดกู่ในครั้งนั้นนอกจากจะมี7ยอดกู่ปรากฏตัวออกมาแล้วรูปปั้นของนักปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์ของจื้อยังแตกหักอีกด้วย ดังนั้นข้าจึงคิดหาทางซ่อมแซมผนึกนั้นอย่างหนักและสุดท้ายก็หันไปสนใจชะตาบ้านเมืองของต้าฟง พลังของเทพเจ้ากู่ประตูครั้งใหญ่7ยอดกู่ปรากฏรูปปั้นนักปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์ของจื้อแตกหักสวีชีอันรู้สึกสั่นสะท้านจู่ๆก็รู้สึกเย็นยะเยือกไปทั้งกระดูกสันหลังโดยไร้สาเหตุ7ยอดกู่มีเพียงสัญชาตญาณไม่มีเจตจำนงอิสระเรื่องนี้ข้ายืนยันได้หวังว่าข้าจะคิดมากไปเองต่อให้7ยอดกู่มีปัญหาจริงๆแต่ด้วยพลังของข้าในตอนนี้ก็สามารถควบคุมได้โดยง่าย หากวันใดที่7ยอดกู่กลายเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าวันนั้นละที่น่ากลัวโชคดีที่พรสวรรค์ด้านวิทยายุทธของข้ายังใช้ได้ เขาเกิดประกายความคิดขึ้นในใจ แม่ย่าแห่งเทียนกู่เห็นเขาเงียบไปนานใบหน้าเหี่ยวย่นของนางจึงคลี่ยิ้มอบอุ่นให้กับเขา มีอะไรจะถามอีกหรือไม่ สวีชีอันเรียกสติกลับคืนมาแล้วตอบด้วยรอยยิ้ม มีขอรับ วันนี้ที่จีเยียนร่างอวตารลิงของแม่ย่าตัวนั้นได้เห็นหรือได้ยินอะไรบ้างขอรับ รอยยิ้มของแม่ย่าแห่งเทียนกู่ค่อยๆคลายลงนางถอนหายใจและกล่าว ดูออกได้อย่างไร ซูสวีชีอันดื่มชาหนึ่งอึกก่อนจะกล่าวเรียบๆนับตั้งแต่ที่ข้าก้าวเข้าสู่ขั้นเหนือมนุษย์ก็มีแต่คนยกย่องว่าพรสวรรค์ของข้าเป็นหนึ่งไม่มีสองมีแต่ความสำเร็จโดดเด่นแต่น้อยคนนักที่ยังจำได้ว่าข้าเริ่มต้นชีวิตการงานมาจากอะไรมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ด้วยเหตุใด ข้าก็แค่ไม่อยากเปิดโปงแม่ย่าเมื่อตอนกลางวันเท่านั้นเอง